สวัสดีครับท่านผู้ชม ความงามของแหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ซึ่งนอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายซ่อนอยู่ และเราจะไปค้นหาพาตะลุย จะเป็นที่ไหนนั้นไปค้นหากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัส และเพลิดเพลินกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ซึ่งท่านผู้ชมค่ะจะได้พบกับความงดงามของธรรมชาติ และความท้าทายรูปแบบใหม่ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในเมืองไทยเลยค่ะ จากในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่เราพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงผจญภัยที่มีความท้าทายและตื่นเต้นกันไปแล้ว แน่นอนค่ะว่าในสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจและผจญภัยกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีความแตกต่างไปในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งในสัปดาห์นี้จะแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วอย่างไรนั้น ต้องติดตามค่ะ
การเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร สามารถเดินทางไปได้ทั้งสองเส้นทางด้วยกัน ทั้งทางบกและทางน้ำขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักท่องเที่ยวของแต่ละกลุ่ม สำหรับเส้นทางรถยนต์นั้น เดินทางจากตัวเมืองเชียงราย ใช้เวลาไม่นาน ระยะทางทั้งหมดประมาณ 20 กิโลเมตร ส่วนการเดินทางทางน้ำนั้น สามารถขึ้นเรือได้ที่เชิงสะพานแม่ฟ้าหลวงริมน้ำกก ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีเรือหางยาวไว้ให้บริการ จากนั้นก็ล่องเรือไปตามแม่น้ำกก เพื่อเข้าไปยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ใช้เวลาประมาณ 45 นาที
ค่ะและในตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเรากำลังอยู่บนเรือค่ะ ที่ล่องไปตามลำน้ำกกค่ะ ซึ่งลำน้ น้ำกกนี่นะคะก็เป็นแม่น้ำที่สำคัญค่ะของคนจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าค่ะ ไปยังสถานที่แรกนะคะ นั่นคือหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรค่ะ
แม่น้ำกก เป็นแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาแดนลาวและเทือกเขาผีปันน้ำที่มีเส้นทางไหลผ่านจังหวัดเชียงราย กับวิถีชีวิตสองฝั่งแม่น้ำที่ยังดำรงอยู่จากอดีตถึงปัจจุบัน รวมไปถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่สวยงามตลอดสองฝั่งแม่น้ำกก ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสัมผัสธรรมชาติ และเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่า ทั้งความเป็นอยู่วัฒนธรรมของชนเผ่าที่มีความน่าสนใจอีกด้วย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราถึงกันแล้วค่ะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรค่ะ ด้านนู้นเลยค่ะ โอ้ ถึงแล้ว คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราล่องเรือชมบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่นานค่ะ ก็มาถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรค่ะ แต่ว่าจุดหมายของเรายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีจุดหมายที่ 2 อีกค่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิถีชีวิตของหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาถึงที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรค่ะจะต้องมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณลุงค่ะพร้อมกับงูยักษ์ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ
อยากให้คุณลุงเล่าเรื่องราวของงูยักษ์ทั้งหลาย
อ๋องูครับเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่ชอบงูแล้วก็เลี้ยงงูไว้ให้น้องเที่ยวเกี่ยวกับมีการท้าทายในการตื่นเต้นบางคนได้มาเที่ยวที่หลายแห่งไปสัมผัสที่หลายแห่งไปที่แปลกๆใหม่ๆแต่ว่าอยากจะมีการ
ค่ะ
ที่เปิดไอเดียในสิ่งที่แปลกใหม่ที่มีความท้าทายในการตื่นเต้นเป็นการเสริมสร้างลักษณะว่าความเด่นของตัวเองอยากไปโชว์ไปอวดเพื่อนฝูงก็เลยจำเป็นจะต้องมาหาที่จุดนี้เพื่อเป็นการที่ว่าตัวเองเป็นลักษณะบางคนกล้าไม่กล้าเป็นแมนไม่แมนอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วงูที่เลี้ยงส่วนใหญ่นี่เป็นงูพันธุ์อะไรคะ
ลักษณะ งูส่วนมากจะเป็นงูที่ไม่มีพิษถ้างูมีพิษเราจะมีเกี่ยวกับว่ามันจะอันตรายกับนักท่องเที่ยวจะมีการรีดพิษทุกวัน แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นงูที่มีความใหญ่โตเขาก่อน
ตัวนี้ใหญ่สุดหรือเปล่าคะตอนนี้
ฮะใหญ่ให้สุดเพราะว่าถ้าใหญ่มากเกินไปก็จะเป็นที่หนักกับนักท่องเที่ยวมากเกินไป
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณ3ไซส์3ไซส์ตามที่ว่าพรบคุ้มครองสัตว์ป่าเขาจะให้มี limit ไว้
สำหรับการท่องเที่ยวที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแห่งนี้ ได้จัดรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการมาสัมผัสการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งกับกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การท่องเที่ยวชมธรรมชาติ รวมไปถึงวิถีชีวิตชุมชนของชนเผ่า และที่ขาดไม่ได้สำหรับกิจกรรมที่เป็นหัวใจหลักของหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแห่งนี้ คือการได้ใกล้ชิด สัตว์ที่น่ากลัวและอันตราย แต่สำหรับที่นี่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เพราะถือว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ลืมได้ยากเลยทีเดียว และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ นั่นคือการได้สัมผัสบรรยากาศในการนั่งช้างเที่ยวชมหมู่บ้าน และวิถีชีวิตของชุมชนนั่นเอง
คุณผู้ชมคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปยังจุดหมายที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือหมู่บ้านยะฟูค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีพาหนะเป็นเจ้านี่เลยค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช้างนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะขี่ช้างค่ะ ไปยังจุดหมายปลายทางที่ 2 ของเราค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าจะต้องมันและสนุกแน่ๆค่ะ เอาว่าจะสนุกแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันได้ใหม่ช่วงหน้าค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ ท้าทายความมันบนเส้นทางธรรมชาติ การชิงชัยของนักแข่งจากทั่วประเทศ ขอเชิญเข้าร่วมและชมการแข่งขันล้านนา Adventure Challenge 2014 ร่วมพิสูจน์ความท้าทายกับการแข่งขันกีฬา adventure วิ่ง ว่าย พาย ปั่น บนเส้นทางธรรมชาติ 9-11 สิงหาคมนี้ ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ ท้าทายความมันบนเส้นทางธรรมชาติล้านนา Adventure Challenge 2014 ดำเนินงานโดย กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจังหวัดลำปาง 054 265 027